OPPO Find X แปด Ultra ว่าที่โทรศัพท์มือถือเรือธงรุ่นใหม่อาจจะมาพร้อมกับแบตเตอรี่ หกพัน มิลลิแอมป์พร้อมกับการชาร์จที่เร็วมากถึง หนึ่งร้อย วัตต์เลยทีเดียวครับ ครับก็มาอัปเดตข่าวสารที่ดีทาง ไอ ที ในช่วงเย็นในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในพูดข่าว ไอ ที รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน เมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อนนะครับ แหล่งข่าว Root Digital Trade Station ได้ออกมาเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือ OPPO Find X แปด Ultra ว่าที่โทรศัพท์มือถือเรือธงที่อาจจะมีแบตเตอรี่มากถึง หกพันหนึ่งร้อย ไปถึง หกพันสองร้อย ล่าสุดแหล่งข่าวเจ้าเดิมเนี่ยก็ได้มีการอัพข้อมูลใหม่นะครับอย่างชัดเจนยิ่งขึ้น ในครั้งนี้นะครับได้โพสต์ข้อมูลในสื่อสังคมออนไลน์ของจีนหรือ Weibo ว่าโทรศัพท์ OPPO Find X แปด Ultra นั้นระบุมือถือเรือธงเลยนะ ว่าจะมีแบตเตอรี่เนี่ยอยู่ที่ ห้าพัน ขออภัย หกพัน มิลลิแอมป์เลยทีเดียวนะครับ เรียกได้ว่ามาเยอะมาก ซึ่งมากกว่า Find เอ็กซ์ เจ็ด Ultra ถึง หนึ่งพัน มิลลิแอมป์แถมยังมีรูปแบบการชาร์จแบบไร้สายนะครับที่ดีด้วยไม่ว่าจะเป็น หนึ่งร้อย วัตต์จนถึง ห้าสิบ วัตต์ตามลำดับนะครับ อีกด้านหนึ่งนะครับในผู้จัดการฝ่ายผลิตภัณฑ์ของฝ่ายซีรีส์ Oppo เนี่ยก็ได้ยืนยันออกมาว่า OPPO Find X แปด Ultra นั้นจะมีแบตเตอรี่ใหม่ด้วยความจุ หกพัน มิลลิแอมป์แต่ยังไม่ได้กล่าวถึงความเร็วในการชาร์จแต่อย่างใดนะครับ แม้ว่า Oppo จะยังไม่ได้เปิดเผยรายละเอียดมากมายนะเกี่ยวกับ Find X แปด Ultra แต่ก็มีข่าวลือนะครับว่ารุ่นนี้เนี่ยจะมีหน้าจอเป็น แอล ที พี โอ แปด ที ขนาด หกจุดแปด นิ้ว ความละเอียด สามพันหนึ่งร้อยหกสิบแปด คูณ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ พิกเซล และกล้องหลัง สี่ ตัวในความละเอียดเลนส์หลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซล ถึง สอง ตัวนะครับ ก็ในส่วนของเลนส์ telephoto แล้วก็เออแบบปริทัศน์นะ periscope นะครับ ก็มารอดูกันนะ OPPO Find X แปด Ultra เปิดตัวเมื่อไหร่ เดี๋ยวมาอัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งครับ สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆ มากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆ ภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารกันแบบนี้ได้ใหม่เป็นประจำในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย